คณะมิตรประสานการละคร ภูมิใจเสนอละครวิทยุเพื่อสืบสานตำนานและสนับสนุนการท่องเที่ยวของไทย เรื่อง ผานางคอย จากบทละครวิทยุโดยวรการ ในตำนานรักของชายหนุ่มผู้ต่ำต้อยกับสาวน้อยผู้สูงศักดิ์อันเป็นรักต่างชนชั้น ความรักนั้นจึงจบลงด้วยความเศร้าเสียใจ เหลือแต่ตำนานรักและอนุสรณ์สถานเป็นเครื่องเตือนใจไว้ และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญในจังหวัดแพร่ นั่นคือ ถ้ำผานางอันเป็นที่ประดิษฐานของรูปปั้นนางคอย ผานางคอย
พี่วาว พี่วาว ไอพี่ดูวาว
เฮ้ยเบาๆหน่อยสิวะน้องหวาน พี่เดชะเขากำลังต้องการสมาธิไม่เห็นหรือไงวะ
แล้วพี่เดชะเขานั่งสวดมนต์พึมพำทำไมล่ะ
พี่เดชะน่ะเขากำลังสวดมนต์เบิกไพรในพิธีเปิดประตูป่านะสิ พรานป่าเก่งๆเวลาเขาจะเข้าไปล่าสัตว์น่ะ เขาต้องทำพิธีเปิดประตูป่ากันทั้งนั้น เพื่อให้ป่าเปิดให้เข้าไปล่าสัตว์ได้เยอะๆไงล่ะ
แล้วทำไมฉันไม่เคยเห็นพี่ว่าวทำอย่างนี้ก่อนเข้าป่าล่าสัตว์เลยล่ะ
เฮ้ยข้าจะทำเป็นซะเมื่อไหร่ล่ะ ต้องพวกพรานใหญ่อย่างพี่เดชะเขา แล้วเราก็อาศัยติดสอยห้อยตามไปน่ะ
นั่น พี่เดชะลุกขึ้นเอาอีดาบฟันกิ่งไม้ที่ปักไว้ขาดกระเด็นไปเลย
เขาเรียกตัดไม้ข่มน้ำไง เป็นเคล็ดว่าเข้าป่าแล้วต้องมีชัยกลับมา พี่เดชะหันมาพยักหน้าเรียกข้าแล้วเห็นไหม
ป่าเปิดให้เราแล้วไอ้วาว เราเดินตามควันธูปไปทางนี้นะ
ฉันตามล่าสัตว์ด้วยคนได้ไหมพี่เดชะ
ถ้าไม่กลัวเสือขบหัวก็ไปสิวะนางหวาน อยู่เฝ้าบ้านไอ้วาวต่อไปดีกว่า เร็วเข้าไอ้วาวอย่ามัวชักช้าเว้ย
รอด้วยพี่เดชะจ๋าแหมพูดจบก็เดินหน้าตั้งไม่เหลียวหลังกลับมาเลยนะรอด้วย
คอยดูเถอะ วันหนึ่งนางหวานจะต้องทำให้พรานใหญ่รูปหล่ออย่างพี่เดชะหันกลับมามองจนเหลียวหลังให้จงได้
ใกล้จนอัสดงข้าเดินลงมากลางป่าไผ่ นั่นคงจะหนีภัย ก็กิ่งไม้เสียงมันกูมาเอ้า
เฮ้ย เอ็งจะแหกปากร้องหาสวรรค์วิมานอะไรวะไอ้วาว
อ้าวก็มันเหงานี่นะวันนี้ยังล่าสัตว์อะไรไม่ได้สักตัวเลย
สัตว์ป่ามาได้ยินเสียงเอ็งก็เลยเพ่นหนีเข้าป่าลึกกันหมดนะสิ
ไอ้นั่นมันกระรอกนี่นาขอยิงด้วยหน้าไม้แก้เซ็งสักตัวเถอะนา
อย่านะไอ้วาวแมว
เอ้ามาห้ามกันทำไมพี่เดชะ มันเลยหนีเตลิดหายไปแล้วเห็นไหมล่ะ
ก็ให้มันหนีไปสิวะ มาล่าสัตว์ใหญ่แต่ดันจะมาฆ่าสัตว์เล็กมันจะมีประโยชน์อะไร เหมือนกับเอาลาบเล็กมาขัดลาบใหญ่ และถึงเราจะเป็นพรานป่าก็ฆ่าเฉพาะสัตว์ที่เราจำเป็นต้องฆ่าเท่านั้น ไม่ใช่ว่าทำบาปพร่ำเพรื่อไป เข้าใจไหมวาว
สาธุเข้าใจแจ่มแจ้งแดงแจ๋แล้วจ้ะพี่
เดี๋ยวก็โดนนะเฮ้ย เงียบก่อนสิ เอ็งได้กลิ่นอะไรไหมวะ
โอ้ยขอโทษจ้ะพี่ฉันเป็นหวัดน้ำมูกไหล พี่เดชะได้กลิ่นอะไรหรอ
ข้าได้กลิ่นสาบเสือว่ะ
อ้าว
แสดงว่ามันอยู่เหนือลม และก็น่าจะกำลังตรงมาทางนี้นะ
ซวยแล้วสิขอให้เบาปีนขึ้นต้นไม้ก่อนละ
<laughs> ดูมันสิ ปีนขึ้นบนต้นไม้ไวยังกะลิงทิ้งของ เอาตัวรอดซะงั้น เสียงเสือนั่นมันเดินเข้ามาแผ่วเบา จนแทบไม่ได้ยินอะไรเลย แต่ลมหายใจและกลิ่นสาบที่แรงแสดงว่าเป็นเสือใหญ่
นั่นพี่เดชะค่อยๆขึ้นสายหน้าไม้ ยกขึ้นเตรียมไว้แล้ว อะไรนั่น ไอ้โคร่งตัวใหญ่หัวเท่ากระพร้อมเห็นจะได้โผล่พรวดออกมาแล้ว โจรเข้าหาพี่เดชะแล้ว พี่เดชะยิงหน้าไม้ไปถูกคอหอยของมันทันที แต่เสือร้ายยังไม่ยอมตายง่ายๆมันตั้งหลักได้มันโผล่เข้ามาใหม่พี่เดชะเอาหอกตั้งรับไว้เสยเขายอดอกของเสือแล้วหงายลงไปโดยที่มีเสือคล่อมอยู่บนตัว <laughs> พี่เดชะโอ้เห็นกันอยู่หลัดๆถูกเสือขบหัวกระหมองเละไปแล้วหรือนี่
อุ๊ย ท่านเจ้าเมืองเสด็จมา ทรงพระเจริญเพคะ
ลุกขึ้นเถอะอุสา นั่นลูกสาวข้าเป็นอะไรไป ทำไมถึงได้มีท่าทีซึมเศร้าเหงาหงอยอย่างนี้
พระธิดาดาราวดีตรัสบอกหม่อมฉันว่าทรงเบื่อที่ต้องประทับอยู่แต่ในวังแล้วก็อุทยานทุกวี่ทุกวันนะเพคะ
น่าสงสารดาราวดีลูกเราเหมือนกันนะเพคะเสด็จพี่ ถึงในวังจะมีความสุขและปลอดภัย แต่ก็คงไม่ต่างจากนกน้อยในกรงทองสักเท่าไหร่
นี่เราจะให้ทำยังไงล่ะเดือนงาม พี่น่ะรักแล้วก็เป็นห่วงลูกจนไม่อยากจะให้ลูกเนี่ยพ้นสายตาไปไหน
เจ้ามีความคิดอะไรดีๆบ้างไหมล่ะอุสา
คนอย่างอุสาจะมีหัวคิดอะไรได้เพคะพระชายา
อย่าดูถูกข้านะมายา และพระชายาทรงถามข้าไม่ได้ถามเจ้า
พอแล้วพอแล้วคู่นี้มาทำไมนะเจอกันทีไรจะต้องมีปัญหากันทุกทีสิวะ เห็นไหม ลูกข้ากำลังนั่งเพลินๆเลยลุกเดินมาที่นี่
เสด็จพ่อเสด็จแม่ ขอประทานอภัยที่ลูกไม่ได้รับเสด็จเพคะ
ไม่จำเป็นต้องมีพิธีการอะไรหรอกนะ อุสาบอกว่าลูกเงียบเหงา เราก็เลยคิดกันว่าจะหาทางแก้ไขได้ยังไง
คิดออกแล้วเพคะ ตลาดในเมืองมีเรื่องสนุกครึกครื้นมากมาย หากพระธิดาได้เสด็จประพาสอาจจะทรงหายเหงาได้เพคะ
ผู้คนในเมืองมากหน้าหลายตาข้าคิดว่า
ให้ขุนศึกสิงหนคอยเป็นองครักษ์คุ้มกันสิเพคะเสด็จพี่
เอางั้นเหรอ
มีขุนศึกสิงหนไปด้วยอย่างเงี้ย ข้าไม่ไปยังจะดีสักกว่า ข้าเกลียดสายตาของขุนศึกนั่นเวลาที่จ้องมองข้า
พระธิดาก็ทอดเนตรไปทางอื่นที่ไม่ใช่ใบหน้าของขุนศึกสิงหนสิเพคะ หรือถ้าเขามาคอยรบกวนให้ระคายเคืองพระทัย อุตสาจะคอยเป็นก้างขวางคอให้เพคะ
ข้าชักจะสงสัยซะแล้วสิ นี่เจ้าอยากจะช่วยข้า หรือว่าอยากไปเที่ยวในเมืองกันแน่นะ
จะว่าไปแล้วก็ทั้งสองอย่างเพคะ นึกแล้วสมน้ำหน้านางมายา
เอ้า ไปสมน้ำหน้าเขาเรื่องอะไร
อุตส่าห์รู้ว่าแม่นั่นน่ะอยากจะไปเที่ยวในเมืองใจแทบขาดเหมือนกันเพคะ ยิ่งรู้ว่าขุนศึกสิงหนไปด้วยก็ยิ่งตัวซีดตัวสั่นกระสันที่จะไปเต็มที
หมั่นไส้ ทำเป็นรู้ใจคนอื่นดี
อุตส่าห์รู้ว่าแม่มายาเนี่ยหลงไหลในตัวของขุนศึกสิงหนมานานแล้วเพคะ แต่เขากลับไม่สนใจเพราะหมายปองดอกฟ้าคือพระธิดาดาราวดีองค์นี้
เลิกพูดเรื่องนี้ดีกว่า ข้าเบื่อจะฟังละ เราไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นกว่านี้มาคุยกันแล้วหรือไง